วันนี้เรากลับมาแล้วฮะกับการไลฟ์สด test สเปคที่มันเจอกันเนี่ยนะครับ เครื่องทั้งสองเครื่องเป็นเครื่องที่ถูกที่สุดใน iHAVECPU
ว้ายอาๆ
นี่คือสองสเปคที่ถูกที่สุดใน iHAVECPU
อา อย่างงี้แล้วกัน
แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กับ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ คุณคิว ไม่ถึงหมื่นทั้งคู่
<chuckles> ครับ
วันนี้ไม่มีการ์ดจอ วันนี้ on board ชน on board ซี พี ยู ที่เป็น AMD Ryzen ห้า สี่หกห้าศูนย์ จี
ครับ
ตัวเบา อันนี้เป็นกล่อง เอ็ม พี เค แบบนี้นะครับ สี่หกห้าศูนย์ จี มี AMD Radeon on board Vega เจ็ด
อา
on board หก core สิบสอง thread เหมือนกัน Turbo สี่จุดหนึ่ง เจอกับ โอ้โห ห้าพันห้าร้อย จี ที ว่ะ
ครับ
มีการ์ดจอ on board เหมือนกัน
อืม
นี่ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย จี ที หก core สอง thread โดยที่เมนบอร์ดตัวเดียวตัวเดียวกัน เอ็ม เอส ไอ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอ Pro เหมือนกัน
ครับ
แรม สิบหก กิก แรม สิบหก กิก เหมือนเดิม Dual Channel จาก Corsair Bus Speed สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ สิบหก กิก มา สามพันสองร้อย ตรงนี้
ครับ
Power Supply เอ็ม เอส ไอ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze มันเพียงพอยัดเข้าไปใน สี่ศูนย์หกศูนย์ เลยนะ แล้ววันนี้ Storage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกตรงนี้โอ้โห
อะธรรมดา
คุณคิว
ชนกันตรงเลย
โอ้ถ้าคุณเลือก ห้าพันห้าร้อย จี ที
ครับ
เมนบอร์ด เอ ห้าสองศูนย์ การ์ดจอ on board นะวันนี้ แรม สิบหก กิก เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ
ใช่
เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ เรียกว่า rate ไม่ถึงหมื่นนะคุณคิวแต่ถ้าคุณเลือก
ครับ
สี่หกห้าศูนย์ จี วันนี้ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ถูกไปอีกนะ
สี่หกห้าศูนย์ จี ถูกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เกมที่จะลองเนี่ยเกมแรกเนี่ยนะคิว
อืม
เอา Valo ไหม
Valo ก่อนเลยครับ
เอา Valo ก่อนแล้วกัน มาละ มา setting Full เอช ดี ปรับ low
ครับ
นะครับ โอเค Full เอช ดี ปรับ low ครับ
เออ <chuckles> จริง
เฮ้ย เฮ้ย มันต่างอยู่แต่ว่าอุ้ยต่างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อุ๊ย สี่สิบห้าสิบ เฟรมอยู่นะ นะครับ
หุ้ยต่างอยู่นะ ต่างอยู่ครับ ต่างอยู่ครับ ต่างเลยครับใช้คำว่าต่างได้ไหมเนี่ย
เออ
เกมเนี้ย
อเอ่อ ได้ เพราะว่า
แต่ว่ามันเล่นได้ทั้งคู่นะ
เล่นได้ทั้งคู่ครับ
หลักร้อยเก้าสิบสองร้อยอันนั้นรู้สึกว่าสี่หกศูนย์ จี จะไม่แตะสองร้อยป่ะ
ไม่แตะครับผม ยังอยู่ที่ประมาณ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ อยู่
โอ้ แต่นี่สูงเหมือนกันนะ
นะครับ
พับ จี เลย เอาขอเกมหนักๆก่อน
ได้ๆ อืม
Full เอช ดี ปรับ low นะครับ Full เอช ดี ไป very low แล้วกันนะ
ครับผม
โอเค Full เอช ดี ปรับ very low ครับ ลงพื้นมาแล้วคุณคิว โอ้โหอย่าเล่นเลยว่ะ
มาครับ
ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนว่ะ
ไป
คิวมาดิ เฮ้ยทำไมเฟรมมึงเท่ากูล่ะ
<chuckles>
เฮ้ย พับ จี ไม่ต่างหรอ อ๋อ ยืนได้แล้ว เจ็ดสิบ เฟรมคุณคิว
ครับผม
เจ็ดสิบ เฟรม หกสิบห้า เฟรม ก็
มอา
สุดท้ายคือ เอฟ วาย ไอ นะครับแจ้งให้ทราบนะครับ
ครับผม
ต่อไปอะไรนะคิว เอ้ยเอาไมค์ครับไมค์ครับไหม
FiveM มา Minecraft ก่อนเลย
เอาไมค์ครับดีกว่ามา
อา
ยี่สิบ chunk Full เอช
ยี่สิบ chunk
ดี ยี่สิบ chunk โอเค อันนี้คือแบบปกติ
อืม
ไม่ลง shader
ก็เล่นได้หรือเปล่า ผมว่าเล่นได้นะสบาย
เล่นได้ปะล่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนโอเคป่ะ แต่ว่าก็ประมาณเนี้ยสำหรับ Minecraft อ่ะเชี่ยถูกสุดอ่ะ
อืม
แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กับ เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ อ่ะ
<chuckles>
แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
สบาย
อ่ะเชี่ยเล่นได้หรอ ถ้าเปิด shader ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกนะครับ Shader
ลองให้ดูแล้วได้ไม่ไหว
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่ไหมครับมองว่า สิบหก ชั้นก็เหลือ อันนี้ผมเผื่อไว้ให้แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นจริงๆนะ
ครับ
อย่าหาเปิดเลย shader เนี่ยไม่ไหว
อืม
อันนี้ผม test แบบหนักๆให้ดูเลยนะ อย่าหาเปิดเลยครับ ต่อไป Roblox ครับ อ่า Roblox Frontline แล้วกันนะครับ
ออนไลน์เหมือนเดิมแล้วกัน
setting ครับ manual ป่ะ นี่ไง
อา Manual
manual กี่ขีดห้าขีดป่ะ
ก็เล่นได้ยินหลาย อุ๊ย
อุ้ยห้าขีด
ห้าขีด อุ๊ยร้อยเฟรม
ของผมร้อยเฟรมเก้าสิบเฟรมร้อยเฟรมเฮ้ย
โอเค พอ ๆเออผมผมมี
เมื่อกี่เฟรมอะ
ป ผมมี
แปะ
แปดสิบ ก็มี
ของพี่แปดสิบเก้าสิบเฮ้ยพอๆกัน frame rate
พอ ๆ กันครับ
นี่คือ Roblox Frontline เหรอเฮ้ยมันกันนะเนี่ยคิว
เราบอกอะไรภาพแบบนี้ <laughs>
เออภาพมันเป็นอย่างนี้วะอืม
ของผมก็มี ร้อย นะ แต่ ร้อย ร้อย นิด ๆ นะครับ ไม่ถึง ร้อยสิบ นะ
ของพี่ร้อยหนึ่งเพราะพี่ว่า frame rate พอๆกันวะห้าขีดนะกราฟิกห้าขีด
ครับ ใช่ครับ
นี่คือ Roblox นะครับ เฮ้ย
<chuckles>
เล่นได้ เอา ซี เอส ทู ไหม
อา ซี เอส ทูก่อนก็ได้
อ่าซี เอส ทู ก่อนแล้วอันอ่ะ current video value value เอาเป็น low ไหม
Low ไปเลย
นะครับแบบ low ไปเลยแล้วจบเลยครับ นี่ Dust ทูนะ ซี เอส ทู นะ ใช่ไหม Dust ทูซี
ครับใช่ครับผม
เอส ทู ซี เอส ทู ดัด Dust ทู
อืม Frame rate ผม เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบ
อาจจะมีอาจจะมีกระชากบ้าง
อืม
อาจจะมีพอหงุดหงิดบ้าง โอ้แม่งเล่นยากว่ะ อันนี้
อืม
นะครับ เอาพุ่งตรงว่าเหนื่อยแล้วกันนะ
อา ครับผม
อ่า แต่ว่าตามภาพนะ เพราะว่าคำว่าเล่นได้กับ
ของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนกันอ่ะ
อืม
เออนึกออกปะซิมสี่ใครที่ซื้อไปเล่นซิมสี่
อืม อา
Full เอช
ครับผม
ดี อะไรอ่ะ Full เอช ดี แบบ low เฮ้ยถ้าขำๆมันก็ไอคิว
Low ครับ
ผมว่ามันเล่นได้นะ ถ้าขำๆอ่ะแบบเนี้ย
อุ๊ย เล่น เล่นได้ดีสบายเลยแหละนะครับ เฟรมขนาดนี้
ดูดิ
นี่
เนี่ยซิมอ่ะ ดูดิ แล้วซูมได้ด้วยนะ คลิกขวามองเนี่ย
ใช่
ดูดิ มุมกล้องมุมกล้อง viewport อะไรเนี่ย เห็นปะ
ลื่น
เฮ้ย
เกมนี้ลื่นเลย
เล่นได้ทั้งคู่เลยล่ะ
ดูทีวี อะไรเงี้ย
เฮ้ย ซิมสี่ไม่สกินสเปคเท่าไหร่วะ
ครับ เออ
ก็ในมุมผมผมนึกว่าไม่น่าเกลียดนะครับเอา Infinity of Nikki
นี่ ครับผม
นะครับ กราฟิกอะไร Full เอช ดี
ครับ ปิด
ต่ำสุด
เรต Low แล้ว
bitrate ต่ำสุด
ก็
กูอยากจะร้องไห้สี่สิบแปด
ใช่
เฟรม ห้าสิบ เฟรม ก็ยังไงครับคุณคิว
ก็ตามนั้น
มันไม่ไหวนะครับ
ครับ ใช
มันไม่ไหว
่
นี่ Infinity of Nikki เกมชายแท้หญิงล้วนก็ว่ากันไป
เออ
นะครับ
ก็เหนื่อยทั้งคู่นะ นะครับ
อืม
ไม่ถึง ห้าสิบ เลย Wuthering Waves ครับ
Wuthering Waves เหรอ Full เอช ดี
ครับผม
frame rate หกสิบ
อืม ล็อก
ได้แค่นี้
ครับผม
ต่ำสุดด้วยอะ
Low หมดแล้ว
โอเค อ่ะ Wuthering Waves
ก็
โอ้คิว
โอ้อันนี้โดนนะ
มันก็เล่นได้ โอ้ย แต่ว่า แต่ว่า
แต่ สี่หกห้าศูนย์ จี เล่นไม่ได้นะ
ใช่
นะครับ ชุ่มฉ่ำ
เฮ้ย
ชุ่มฉ่ำอยู่แล้วนะ
เฮ้ย Wuthering Waves ไอ้ยา
อู้ท่า ท่าเท่ ท่าเท่
ไอ้ยา นี่ถ้าใส่การ์ดจอ สี่ศูนย์ศูนย์นี่ไปเล่นเกม Triple A ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะพื้นฐานซี
ภาพสวยกว่านี้ด้วย
พี ยู มันแรงอยู่แล้วครับโอเค Wuthering Waves เล่นได้ฮะ
อืม ครับผม
ขอนี่ใคร
อา
โอเค
ไป
กูเล่นก่อนละ
เดี๋ยวขอผ่านตรงนี้แป๊บหนึ่ง <chuckles>
ได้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 
อืมน่าจะเป็นนี่อีเวนต์
เฮ้ย frame rate ร้อยหกสิบร้อยหกสิบป่ะ
ใช่ครับ เกมนี้ frame rate ร้อยหกสิบ เช่น เหมือนเดิม แต่ แต่เครื่องนี้ไม่ถึง หกสิบ
แต่ของพี่ถึง
สักที นะครับ
ของพี่ร้อยหกสิบเฮ้ยของพี่ของพี่โจมโดนโจมตีบ่อยจังวะ
อุ้ยแช่พอดีก็มี โอเค
ใช้ท่าไม้ตายใช้ท่าไม้ตายอะไรวะอ๋อต้องเล่นไปก่อนเหรอ
อนิเมะจัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อ Honkai เป็น turn-based ถ้าเป็น turn-based ไม่กินสเปคแต่นั้น Honkai ถือว่าผ่านตัวถ้าถูกครับ
ๆโอเค setting ก็จะอยู่
อันนี้คือ match watch นี่คือเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับคือจังหวะเดียวกันที่เหมือนเราเล่นนั่นแหละนะครับ จะได้
อ๋อเหมือน spectate อะนะเหมือน spectate อะนะ
ง่ายๆหน่อย ใช่ครับผม โอเค
Full เอช ดี Full เอช ดี อะไรอะ
Full เอช ดี ปรับ
กลางเหรอขีดที่สองอะ
ใช่
นะครับไม่ได้ต่ำสุดนะ
แล้วก็ render quality เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค render quality เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
นะครับ ครับผม
อ่ะที่ประมาณนี้อ่ะ
อืม
เก้าสิบเฟรมประมาณนี้นะครับอันนี้แหละสิบสิบกว่าเฟรมป่ะ
ใช่ โอ้ ต่างกัน สิบ เฟรมครับ ใช่
เออ
ที่จังหวะเหมือนกับเป๊ะเลยนะ อันนี้จะชัดหน่อย จะชัดหน่อยนะครับ เล่น Dota ทูก็จริงๆก็เล่นได้ทั้งคู่แหละนะครับ
เออ
frame rate เท่านี้
ไหนนี่คือ แอล แอล ใช่ไหม
ใช่ครับผม
Full เอช ดี
Full เอช ดี Medium
ปรับกลาง
ครับผม
โอ้โหเฟรมเฟรมไม่ไม่ต้อง test ก็ได้มั้ง
<laughs> ใช่ เอามาให้ดูเฉยๆ
ถ้าเฟรมอย่างนี้ไม่ต้อง test แล้วครับถ้าอย่างนี้
ครับผม นี่อยู่ด้วยกันนะนะครับ
นะครับเฟรมอย่างนี้คือชนะหมดได้หมดเลยครับ
สบาย
ถ้าถ้า แอล โอ แอล นะ
ครับ
FiveM เนี่ยเอาว่า test ในเมืองแฟมเลยแล้วกันถ้าเข้าไปยืนคุยอะได้แต่ถ้าเข้าไปเล่นจริงจังเนี่ยไม่ได้นะครับ
อ๋อ ไม่ได้
เฮ้ยไม่ไม่แนะนำว่าปิดหลอดอะนี่อีโมตัวยืนได้เลยนะ
เออ
ไอ้เครื่องไอ้ไอ้ห้าหน้า จี ที ดีกว่า
ครับ
คิวคิวมึงต้องไปเบิกรถมาเว้ย
ครับผม
ไปดูนะโอ้ไม่ไหวหรอกครับไม่ไหวแล้วครับอย่าเล่นเลยครับ
ทั้งภาพไม่สวย ทั้งกระตุก
ใช่
ทรมานนะครับ
อืม
อืม
เพิ่มก็เพิ่ม
ก็เหนื่อยอยู่ดี
เออเหนื่อยอยู่ดี
นะครับ
ไม่แนะนำว่ะ
อืม
FiveM ภาพแม่งการ์ตูนที่หมายนี่ปิดหลอดหมดแล้วนะเนี่ย
<laughs> ครับผม เหมือน จี ที เอ ภาคแซนอะ นะครับ
War Thunder
War Thunder ครับ
War Thunder ครับ War Thunder
กราฟิกครับ
กราฟิกครับ Full เอช ดี ครับ
Full ดีครับ
Medium
Medium ครับ ใช่
Medium ครับก็ถ้าไม่ซีเรียสมันก็เล่นได้อ่ะดูดิอันนี้คือด่านเครื่องบินบ้าพร้อมๆโอ้ยมันมันก็ไม่โอ้แต่เฟรมเยอะเฟรมห้าร้อยเยอะกว่าครับ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตามรุ่นเลย ก็
อืม
ตามนั้นนะครับ เล่นได้ เกมนี้สบายสบายอยู่แล้ว นี่ปรับ medium นะ ยังไม่ต่ำสุดนะเนี่ยนะครับ
อืมดีกว่าที่คิดสรุปแล้ววันนี้ผม test เครื่องที่ onboard ด้วยแล้วราคาถูกที่สุดเอาจริงแล้วถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับที่เครื่องราคาถูกที่สุด iHAVE คือ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เนี่ย
ครับ
แม่งเล่นได้ขนาดนี้
เออ
คือถ้าอย่างเงี้ยคือเราดูหนังทำงานทั่วๆไปประชุมประชุมอะไรอย่างเงี้ยดู YouTube เงี้ย
สบาย
สบายหวานเจี๊ยบเลยนะแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เล่น
ครับผม
Valorant ได้เล่น แอล แอล และเล่น Dota ทู ได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่โอ้ประทับใจเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่สุดท้ายแล้ว frame rate จะไปถูกใจใครไม่ถูกใจใครหรือว่าถูกใจคนบางคนอาจจะเอาห้าหน้า จี ที หรือว่าบางคนอาจจะเอา สี่ ศูนย์ จี ก็ได้ดังนั้นเนี่ยดีทั้งคู่แต่ว่าพรุ่งนี้นี่ดีครับน่าสนใจเพราะว่าเราจะขึ้นไป เอ เอ็ม ไฟว์ กันละ
อา
onboard ของ แปดพันห้าร้อย จี ที่เป็น Radeon เจ็ดสี่ศูนย์ เอ็ม จะเจอกับ ห้าพันห้าร้อย จี ที ที่เป็น เก้าเจ็ด ครับผลลัพธ์จะเป็นไงพรุ่งนี้เจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ